ผลงานมื้อนี้พี่น้อง ผลงานของยายอ้วน พอได้กินอยู่ แล้วก็มีอีกอยู่พูนเอาลงไว้ใน ในมุ้ง ในห้วยเนาะ ใส่ไว้ในห้วย ท่านไปเอาปัดกลับบ้านก็สิเอา พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง ผู้ใดอยากมกก็มาเอาไปมกเด้อ ปลานาแท้ ปลานา ปลาธรรมชาติพี่น้อง ปลาธรรมชาติปลานา เอาไว้ประกอบอาหารการกินของเขาเนาะ นี่แหละ ข้อดีของ คนอยู่เอ่อตามบ้านนอกอีสานเนาะแบบนี้แหละพี่น้อง ในนา ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเนาะ ก็ได้อยู่ได้กินจ้า ไปหา มันมันยายอ้วนมันมันพี่น้อง นี่พอบานมาหาไปคักไปแน่แท้พะนะหาไป หาไปกะ เวลาคนมาบ้านก็เอาให้เพิ่นจ้าปันกันไปกินเนาะปันกันไป หาไว้ดีกว่าสิปล่อยให้มันนั่นให้นกมากินเนาะ เฮาหาไว้เป็นอาหารเฮาดีกว่าเนาะ เมื่อคืนนี่ก็ต้มสมโอ้ก็แซ่บเป็นตะไนก็อย่าพลาดเนาะพี่น้อง ลมแห้งแห้งพี่น้อง ลมแห้งแห้ง มึงตะหมวกยายอ้วนโลด มุนเอเล่ผมก็ยองฟู หาปลาพี่น้อง ยังว่าเหมือดได้นี่นี่ เอาอยู่บริเวณนี้ล่ะนี่ เพราะว่าปลาปลาหลายวันนี้น้ำบ่บกแล้ววันนี้รถเจียวเขา รถเจียวเขา ก็เป็นเหยียบเฟี้ยงใส่เนาะพี่น้องปลาก็เลยขึ้นมาเนาะ นี่วันก็ หาเอางุ้มเอาอยู่แถวๆนี่แหละ พอได้กินพอได้หมก เอาไว้ เหลือกินกะ คุณยายแม่ของยายอ้วนมันก็แปรรูปเนาะที่ปลาปลากี่เดือดล่ะปลาเดือด เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นเหมือนปลาร้าไว้หมักไว้เนาะ หมักไว้ได้หลายกระปุกแล้ว ได้อยู่กินพี่น้องโอ้ยหน้าตามอมแมมขนาดได้ยายอ้วนมึงเนาะพี่น้อง บาดนี้ ลงไปนะล่างน้ำห่วยก็บ่ได้เด้บัดนี้พี่น้องมึง ลงไปบ่ได้เด้บัดนี้ย่านกิ้งคุลุคุลุ ย่านกิ๊กย่านกิ้งลงไปพุ่น เลยบ่ได้ล่างเด้บัดนี้บ่ได้ล่าง เอาแหงลมหนาวมามันแหงมาเล่นตุ่มโอ้พุ่น แหงลมหนาวมาก็แหงมาเล่นตุ่ม บ้านไปกำลังถอนเก่าไว้พี่น้อง อากาศบ่ดีเพิ่นก็เลยถอนไว้เนาะ นี่วันนางเล่นอยู่ปีก่อนเช้าเมียไปหาหาปลามาเลยเช้าเมีย พุ่นถอนไว้แล้วก็สิเอาแนวมาคุ้มไว้ล่ะจ้า นะอากาศ มึงดู <laughs> อากาศบ่ดีค่ะโอ้ยเนาะเป็นจังไดเนาะแดดก็บ่แดดให้ คนก็ยังมีธุระที่ไปพุ่นนะมึงเนี่ยขึ้นมาตั้งหัวเลยเด้พี่น้อง เฮ็ดจังได สิบ่ตกค้ำเข่าเนาะ จะแม่นนั่น มื้ออื่นก็สิมา แล้วนอนเล่นอยู่อั่นเฝ้าเขาอีกก็ละ มาตากเขา หมูน้อยก็แย่งกันฟังเสียงปลาเด้พี่น้องปลาปลามันดิ้น ดิ้นอยู่หม้องใดยายอ้วนก็ลงไปเอา อะไรแต่ละสี่หาตัวเนาะ คอยเก็บอยู่นี่แหล้ว นี่พอบ้านหัวขวดนั่นบางเทีเราก็เห็นเก็บแล้วก็ลงไปเก็บซอย ให้มันไหลไปงุ้ม เอาไว้ล่ะพี่น้องเอ้ย เอาไว้ ให้แต่พี่ให้น้องกินน้ำ ผู้ใดอยากหมูกับมาเอาเด้ออยู่บ้านยายอ้วนเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าเนาะมื้อนี้ก็มาเก็บปลาก่อนคือเก่าเนาะ บ๊ายบาย